สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกาลากี้แก๊กแก๊กกับดิฉันณัฐนิชาบุ้งทองค่ะ
และดิฉันทานทิพย์ใจรื่นเริงค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในรายการกาลากี้แก๊กแก๊กค่ะ รายการข่าวที่เหมาะสำหรับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยค่ะ วันนี้ข่าวในสังคมไทยมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ข่าวแรกนะคะ ชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลหนองหมีใหญ่ เดือดร้อนหนัก หลังพบพายุเฮอริเคนพัดเข้าถล่มหมู่บ้าน โดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านเผยพบสาวประเภท2 ลักษณะคล้ายพระฤาษีเล่นพิเรนกับเพื่อน ปักตะไคร้กับหัวลงดิน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรุดเข้าตรวจสอบ เผยไม่เวอร์จิ้นจริงค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ให้การช่วยเหลือนะคะ หวังว่าจะปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวต่อมานะคะ กระทรวงคมนาคมค่ะเผยแนวทางการแก้ไขปัญหารถไฟตกรางค่ะเตรียมโยกย้ายรถไฟไปวิ่งบนถนน และให้รถยนต์มาวิ่งบนรางแทนค่ะ ค่ะสำหรับกระทรวงคมนาคมก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงที่แล้วก็ตรงจุดมากๆค่ะคุณเวฟค่ะ
ข่าวต่อไปนะคะ สุดฮาพ่อค้ายาเสพติด ใช้มุกหนังผี วิ่งหนีเหมือนหายตัว ตำรวจตามหาร่วมชั่วโมงก่อนพบไปนั่งยิ้มหวานอยู่ในโอ่ง จับกุมส่งดำเนินคดีได้ในที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านคุณตำรวจนะคะ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและเต็มความสามารถค่ะ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่เยี่ยมค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายค่ะ ถือว่าเป็นกระแสดราม่านะคะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าจากข่าวค่ะยุงแจ้งความจับคนค่ะเหตุฆ่าลูกน้ำยุงลายตายโดยเจตนา
ค่ะ
เกรงไม่มีทายาทสืบสกุลค่ะ ซึ่งยุงนะคะได้ออกมา เกิดความเคลื่อนไหวนะคะ รีทวิตนะคะ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ หวังว่า
ใช่ค่ะ
มนุษย์นะคะจะไม่ฆ่าลูกน้ำยุงลายค่ะ เพราะยุงนะคะจะไม่มีลูกน้ำสืบสกุลค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในตอนเช้าที่เราได้นำเสนอทุกท่านไปนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกระแสข่าวที่ร้อนแรงแล้วก็ดราม่าสุดๆนะคะ ที่พบในสังคมไทยในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางทีมงานกาลากี้แก๊กแก๊กค่ะ ก็ได้ส่งนักข่าวสาวค่ะ คุณมะนาวได้ลงพื้นที่นะคะ ซึ่งเธอจะมานำเสนอข่าวอะไรก็ต้องรอติดตามนะคะ สำหรับพวกเราก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คุณมะนาวคะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเขมิกาบุญแตงนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ที่เคยเสพสารเสพติดมาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณแมน
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามคำถามคุณแมนสักเล็กน้อยนะคะ
อ่า
เริ่มที่คำถามแรกนะคะ คุณแมนรู้ไหมคะว่าสารเสพติดคืออะไรคะ
คือสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข
ค่ะ แล้วสาเหตุที่ทำให้คุณแมนเริ่มเสพสารเสพติดนี่เกิดมาจากอะไรเหรอคะ
ความเครียด
แล้วคุณแมนรู้ไหมคะว่าสารเสพติดเนี่ยมีผลกระทบต่อร่างกายคุณแมนบ้างยังไงคะ
ไม่รู้ครับ
ค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ คุณแมนมีโอกาสที่จะเลิกเสพสารเสพติดบ้างไหมคะ
มีครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับแต่น่าจะยาก
ค่ะ เป็นกันยังไงบ้างคะทุกคนคำถามที่ถามคุณแม่มาสักครู่นะคะ ทุกคนเข้าใจกันว่ายังไงบ้างคะ ค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะมะนาวมีสกู๊ปข่าวพิเศษจะมาบอกทุกคนกันค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยาเสพติด ประเภทของยาเสพติดจำแนกตามการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทแบ่งเป็น 4 ประเภท 1. ประเภทกดประสาทได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน ยานอนหลับ เครื่องดื่มมึนเมาทุกชนิด พบว่าผู้เสพมักมีร่างกาย ผอมเหลือง ซีด อ่อนเพลีย ฟุ้งซ่าน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย 2. ประเภทกระตุ้นประสาทได้แก่ ยาบ้า ยาอี กระท่อม โคเคน มักพบว่าผู้เสพจะมีอาการหงุดหงิด กระวนกระวาย จิตสับสน หวาดระแวง 3. ประเภทหลอนประสาทได้แก่ LSD และเห็ดขี้ควาย ผู้เสพติดจะมีอาการประสาทหลอน หูแว่ว ได้ยินเสียงประหลาด หรือเห็นภาพหลอน 4. ประเภทออกฤทธิ์ผสมผสาน คือการกระตุ้นกดและหลอนประสาทร่วมกันได้แก่ กัญชา ผู้เสพติดมักมีอาการหวาดระแวง ความคิดสับสน เห็นภาพลวงตา หูแว่ว ควบคุมตนเองไม่ได้ โทษของยาเสพติดทางด้านกฎหมาย มีทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 จำคุก 6 เดือนถึง 3 ปี หรือปรับ 10,000 บาทถึง 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประเภทที่ 3 จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประเภทที่ 4 จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษของยาเสพติดแบ่งออกเป็น ทั้งหมด 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านสุขภาพ จะทำให้ร่างกายของผู้เสพเสื่อมโทรม สมองถูกทำลาย ทำให้เกิดความเฉื่อยชา ถึงกับกินอาหารไม่ได้ นอนไม่หลับ 2. ด้านจิตใจ จะส่งผลทำให้จิตใจเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย วิตกกังวล คลุ้มคลั่ง อาละวาด หรือบางทีอาจเกิดอาการหวาดกลัวผู้คนรอบข้าง 3. ด้านครอบครัว สูญเสียเงินทอง ไม่มีงาน ขาดรายได้ เพราะต้องใช้เงินมาซื้อสารเสพติด เป็นที่มาของการสร้างปัญหาให้ครอบครัวแตกแยก สูญเสียชื่อเสียง 5. โทษของยาเสพติดด้านสังคม จะทำให้ขาดเพื่อน สังคมไม่ยอมรับ และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทำให้นานวัน ต้องอยู่คนเดียว และเป็นปัญหาก่อให้เกิดอาชญากรรมในสังคมได้ง่าย
อย่างสกู๊ปข่าวที่ผ่านมานะคะมะนาวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ยาเสพติดมีโทษทำลายประสาทสมอง และทำให้จิตใจเสื่อมโทรมซึมเศร้าเป็นต้นค่ะ และทำให้เสียบุคลิกภาพ ร่างกายอ่อนเพลีย มีโรคอื่นแทรกแซงมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าไปยุ่งกับสารเสพติดกันเลยนะคะ อย่าหาว่ามะนาวไม่เตือนกันนะคะ เป็นกันยังไงบ้างคะทุกคน สกู๊ปข่าวที่มะนาวนำมาฝากทุกคน ทุกคนชอบกันบ้างไหมคะ จากนี้นะคะเราจะกลับที่สตูดิโอของคุณอยู่กับคุณเวฟกันอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมะนาวมากๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะว่าจากสกู๊ปข่าวพิเศษที่คุณมะนาวได้นำเสนอนะคะ ถือว่าได้เล็งเห็นถึงปัญหาของสังคมไทยค่ะ เรื่องของการใช้สารเสพติดค่ะ และโทษของสารเสพติดค่ะ ทางทีมงานกาลากี้แก๊กแก๊กนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้นำข้อคิดจากการดูสกู๊ปข่าวพิเศษนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ไปทดลองใช้สารเสพติดค่ะ และผู้ที่กำลังจะเลิกใช้สารเสพติดนะคะ ทางทีมงานของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านค่ะ ค่ะ ถ้ารายการนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าขาดผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณยาสีฟันตาพระอินทร์กินมะเฟือง ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ใช้แล้วฟันไม่เหลืองยินดีคืนเงินค่ะ
ขอขอบคุณแป้งพับค่ะ นึกถึงแป้งพับต้องนึกถึงแป้งพับโกกิตบให้เนียนตบให้เด้งต้องแป้งโกกิค่ะ
ขอขอบคุณโรงน้ำแข็งตาฟอร์มารีนของดีมีมาตรฐาน ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน อ้าว ยังไม่ละลายค่ะ
ค่ะขอขอบคุณเจลแต้มสิวไตอีกัวน่าใช้เพียง1สัปดาห์จากสิวบนหน้าจะกลายเป็นรอยแพ้เป็น
ขอขอบคุณน้ำตาลตาน้ำอ้อย รสชาติหวานหยดย้อย ใส่มากใส่น้อยก็ไม่หวานเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะขอขอบคุณชุดเครื่องนอนตาบักนิวเบดดิ้งหลับสบายไร้รอยต่อทอครึ่งผืนหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อทีมงานกาลากี้แก๊กแก๊กมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ช่องทางติดต่อกาลากี้แก๊กแก๊กนะคะ มีช่องทาง Facebook แฟนเพจกาลากี้แก๊กแก๊กค่ะ
ค่ะทุกท่านสามารถชมคลิปย้อนหลังได้ที่กาลากี้แก๊กแก๊ก Channel ผ่านทาง YouTube ค่ะ ทุกท่านสามารถส่ง SMS มาร่วมรายการกับเราได้ที่ 212 224 236 และ 248 ค่ะ ทุกท่านสามารถส่งข่าวสารหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ผ่าน www.wen.gam.com สำหรับวันนี้พวกเราและทีมงานกาลากี้แก๊กแก๊กขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ